สวัสดีครับท่านผู้ชม สมาชิกอาจารย์เช้า Channel ทุกท่านนะครับ เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ นำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับ ไปดูพระไตรปิฎก เล่มที่สิบนะครับ อยู่ในปัทมา ปุคคกสูตร สคาทวรรคสังยุตตนิกาย เรายังอยู่กับพระสุตตันตปิฎกนะครับ วันนี้ จะ นำมาเล่าเรื่องของ การประหยัด นะครับ การที่เราจะร่ำรวย การที่เราจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจะมีทรัพย์มากนะครับ ช่องทางที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่จะส่งให้เราไปถึงฟากฝั่งของคำว่า เศรษฐีมหาเศรษฐี ก็คือ คำว่าประหยัดนะครับ หลายคนประหยัดครับ ประหยัด มากประหยัดน้อย แล้วก็ ประหยัดจนกระทั่ง ได้รับฉายาว่า ขี้เหนียวนะครับ ก็คือไม่ยอมจ่าย ดูฐานะก็ร่ำรวยขึ้นร่ำรวยขึ้นทรัพย์สินเงินทองก็มากขึ้นมากขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะมีอย่างอื่นลดลงลดลงเช่นญาติมิตรลดลงเพื่อนสหายลดลงบริวารลดลงแม้จะมีทรัพย์มาก แต่ก็มีหลายส่วนที่ลดลง ดังนั้น พระพุทธเจ้า จึงแนะวิธี ประหยัด และก็ประหยัดให้มันถูกทางให้มันถูกที่ ถูกคนนะครับ เรื่องนี้ก็มีคนเอาปัญหา ไปถามพระพุทธเจ้าเหมือนกัน พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงธรรมสั่งสอนเรื่องการประหยัดให้ถูกทางนะครับ โดย เนื้อความโดยรวมแล้วเนี่ยพระพุทธองค์ทรงเสริมการประหยัดทรัพย์ แต่ จะประหยัดอย่างไร จึงจะเป็นการถูกต้อง อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบนี้เองนะครับ เราไปดูกันครับว่าพระพุทธเจ้าแนะนำว่าอย่างไร และเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แนะนำคนทั่วไปธรรมดานะครับ แนะนำพระราชาด้วยซ้ำไป นะ เราไปดูครับว่าพระพุทธองค์ทรงแนะนำเรื่องการประหยัดที่ถูกต้องเอาไว้อย่างไร
ดูก่อนมหาบพิตร อสัตตบุรุษใดโภคะ มีมาก มีความร่ำรวยมาก ไม่ยังตนให้ได้รับความสุข ไม่ได้รับความสุข ความอิ่มหนำเลย ไม่ยังมารดาบิดาให้ได้รับความสุข และมารดาบิดาก็ไม่ได้อิ่มหนำสำราญเลย ไม่ยังบุตรและภรรยาให้ได้รับความสุข บุตรและภรรยาก็ไม่ได้รับ ความอิ่มหนำสำราญจากทรัพย์นั้น ไม่ยังมิตรอมาตย์และสหายให้ได้รับความสุขจากการร่ำรวย จากการมีทรัพย์มากนั้น อีกทั้งทาสและกรรมกรก็ไม่ได้รับความสุขด้วย ความอิ่มหนำก็ไม่มี ไม่ยังทักษิณาอันมีผลในเบื้องบน ที่ทำให้มีอารมณ์ดีมีวิบากเป็นสุข และเป็นไปเพื่อสวรรค์ ให้ตั้งอยู่ในสมณพราหมณ์ทั้งหลาย โภคะเหล่านั้นของเขาที่มิได้ใช้สอยโดยชอบอย่างนี้ พระราชาทั้งหลายย่อมนำไปบ้าง ถูกโจรปล้นนำไปบ้าง ไฟไหม้ทิ้งเสียบ้าง น้ำย่อมพัดไปเสียบ้าง ทายาททั้งหลายผู้ไม่เป็นที่รักก็ย่อมนำไปละลายทิ้งเสียบ้าง ดูก่อนมหาบพิตร เมื่อเป็นเช่นนี้โภคะที่มิได้ใช้สอยโดยชอบของเขาเหล่านั้น ย่อมถึงความหมดสิ้นไป โดยมิได้รับการบริโภคและผลอันใดทั้งภายนี้และภายภาคหน้าอีกด้วย
โอ้ เป็นยังไงครับท่านผู้ฟังครับ ฟังแล้วชัดเจนไหมครับ พระพุทธเจ้าพูดชัดเจนนะฮะ จะร่ำรวยแค่ไหน แล้วก็ ประหยัดเนี่ยมันทำให้ร่ำรวยครับ แต่เมื่อร่ำรวยแล้วยังประหยัดตระหนี่ถี่เหนียวอยู่เนี่ย มันก็จะไม่ได้ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสบอกตรัสอธิบายมานะครับ เพราะฉะนั้น เศรษฐี มหาเศรษฐีร่ำรวยทั้งหลาย ทั้งชีวิตวิ่งหาแต่เงิน ไม่เคยใช้เงินไปเพื่อความสุข ไม่เคยใช้เงินไปเพื่อให้มีเสบียงในคราวข้างหน้า เพราะฉะนั้นตนเองก็ไม่ได้มีความสุข มีแต่ความเคร่งเครียด นะครับ ในการบริหารธุรกิจในการ ติดต่อประสานงานอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ นะ แล้วก็ญาติมิตรสนิท กันก็ค่อยๆหายไปทีละคนสองคนเพื่อนก็ไม่มี โดยที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ตนเองก็ไม่มีความสุข เพื่อนญาติสนิทมิตรสหาย บิดามารดาก็ไม่ได้มีความสุขในทรัพย์สมบัติที่หามาได้ด้วย หรือบางทีในที่สุดเนี่ยทรัพย์สมบัติพวกนี้ก็ถูกคดถูกโกงไป จนกระทั่งไม่เหลืออะไรในชาตินี้ บุญก็ไม่ได้ทำ กรรมก็มีแต่กรรมไม่ดี เป็นเศรษฐีก็ไม่ได้เสวยสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เพราะฉะนั้น ถ้าคิดจะประหยัดก็ประหยัดให้ถูกทาง ถ้าคิดจะทำบุญก็ทำบุญให้ถูกเรื่อง นี่แหละครับ คือคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ฝากเอาไว้ให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ฟังที่ติดตามฟังนะครับ นะ ตระหนี่ก็รู้นะ ประหยัดก็รู้นะ ประหยัดมากๆมันทำให้กลายเป็นตระหนี่นะครับ และตระหนี่เนี่ยมันก็เป็นหนทางแห่งความเสื่อมอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันไปครับ อย่าตระหนี่ความรู้เหล่านี้ ท่านก็จะได้บุญได้กุศลได้เสบียงในภายหน้า กดติดตามหรือเชิญพรรคพวกมาช่วยกันกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจอาจารย์เช้า อาจารย์เช้าจะได้นำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ